ถึงขั้นแยกห้องนอน ตั๊กทนไม่ไหวทะเลาะสามีหนีไปบ้านสุนารี เผยสาเหตุสุดพีคนักร้องเสียงดีทรงพลัง ตั๊กสิริพรควงคู่พี่สาวที่รักสุนารีราชสีมา พูดคุยในรายการแฉเผยถึงอาการวัยทองของตนเอง ยอมรับกลัวผัวมาอยู่ใกล้ กลัวผัวมาสะกิด ถามว่าแต่ก่อนอาบน้ำด้วยกันยังอาบอยู่ไหม ตั๊กบอกว่าไม่ค่อยแล้ว ตอนนี้แยกห้องนอน ตัวเองนอนห้องนอน พี่นุ้ยนอนห้องนั่งเล่น แยกกันนอนมา2 เดือนแล้วถามว่าพี่นุ้ยไม่น้อยใจเหรอ ตั๊กกล่าวว่าไม่เห็นจะยากก็เปิดประตูเข้ามาแค่นั้น เมื่อถามว่าอาการวัยทองเป็นยังไง ตั๊กเผยว่าจะนอนหนาวๆร้อนๆ เปิดแอร์เย็นฉ่ำ แต่เหงื่อออก หมอนเปียกเหงื่อไปหมด หงุดหงิดไม่มีสาเหตุ เศร้าไปหมด เหวี่ยง มีเหวี่ยงผัว ไม่กล้าเหวี่ยงเพื่อนร่วมงานหรอก รู้ตัวรู้เท่าทัน เมื่อถามว่าพี่นุ้ยไม่น้อยใจเหรอ ตั๊กตอบว่าผัวก็เป็นวัยทองเหมือนกัน เวลาทะเลาะกับสามีก็หนีไปอยู่บ้านพี่สุนารีจริงไหม ตั๊กยอมรับว่ามีครั้งหนึ่งไม่ไหวแล้ว เราวัยทอง มันก็วัยทองลงเล้งไปหมด ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราอัดอั้นทนไม่ไหว ไลน์ไปหาพี่สุ หนูไม่ไหวทะเลาะกับผัว ไปนอนบ้านเจได้ไหม ไม่อยากไปนอนโรงแรม สุนารีเล่าว่าตอนแรกตั๊กบอกว่าจะไปนอนโรงแรม เราก็เลยบอกว่าตั๊กมานอนบ้านเจ ขณะที่ตั๊กเล่าหาไปอีกว่า ก็ไปนอนบ้านเจ เขาก็มานอนบ้านเพื่อน เราก็ง่วงทำงานเช้าจะนอน เขาก็พยายามจะบอกมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผล เขาก็รักทั้งคู่ พอจะนอนพูดอีกแล้ว กว่าจะได้นอนเช้า พอเช้ามาได้ยินเสียงหัวเราะข้างล่าง เจถือรองเท้ามาบอก หมากัดรองเท้ากุชชี่ ไม่ได้โกรธหมานะ โกรธอีเจยืนถือรองเท้าหัวเราะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ